ราคาสักนิดนึงประมาณสัก อ่ะถ้ามองแถวๆเนี้ยครับ สักพันหกถ้วนนะครับพันหกถ้วนๆนะครับ เป้าหมายคร่าวๆนะ นะครับ เพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้เขาบอกว่ายังไม่ต้องเร่งจังหวะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันจะกลับลงมาจริงๆอ่ะสมมติกลับเลยครับ วิ่งสวนเลยครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูจังหวะแล้วเดี๋ยวรอดูการยกตัวช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ว่าสมมติถ้าเกิดอ่ะทุบเลยนะครับ เพราะว่าอ่ะเราก็มีคุยกันอยู่ถูกไหมว่า เอ้ย วันจันทร์อ่ะทุบเลยไหม ถ้าวันจันทร์ทุบมาเลย ส่งสัญญาณกลับตัวแบบแรง สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์นะครับ ยังไงก็ไปติดตามรับชมบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์ด้วยนะครับสำหรับประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมนะครับ จะได้เข้าใจแล้วก็มองภาพที่ตรงกันนะครับนะ ก็ ใครที่รับชมกันอยู่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับ ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับ ก็อย่าลืมครับ แอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับ บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับ ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับ สำหรับทองคำของเราเป็นเป็น Gold Spot นะครับ ก็สามารถทำกำไรเทรดกันได้เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาทุ่มถึงห้าทุ่มเวลาประมาณนี้ครับ มักจะมีวอลลุ่มมีปริมาณการซื้อขายกันเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าจะไปตรงกับช่วงของที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับ ก็สามารถใช้ช่วงเวลาดังกล่าวปรับกลยุทธ์ปรับพอร์ตนะครับ หรือใครที่เทรดทองคำแท่งอยู่ ดาว สิบหกจุดห้า อาจใช้ในช่วงเวลานี้หรือใช้ spot เนี่ยครับในการป้องกันความเสี่ยงกันได้ในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็หากสนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับเรานะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มพูดคุยกับเรากันได้นะครับ ก็จะได้อัปเดตบทวิเคราะห์ต่างๆกันในกลุ่มกันด้วยนะครับ ก็สำหรับลิงก์ในการเข้ากลุ่มจะอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้เลยครับ ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ นะก็มาเข้าสู่เนื้อหาของบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ดีกว่าครับ ก็หากใครที่รับชมภาพของสัปดาห์กันมาแล้วเนี่ย ก็ น่าจะ เข้าใจภาพตรงกันนะครับนะ เพราะว่าอ่ะเรามองว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะเป็นสัญญาณที่ขึ้นเองก็ตามนะครับ แต่ว่า ด้วยเทรนด์นะครับ ขอเน้นหนักไปทางเทรนด์จะมากจะให้น้ำหนักตรงนี้มากกว่านะครับ เพราะนั้น มาต้องระวังให้ดีสักนิดหนึ่งสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าเราเราเน้นทางทาง ทางมุมมองของการวิเคราะห์เนี่ยให้ไปทางลงนะครับแต่ว่าด้วยสัญญาณแท่งเทียนที่ขึ้นมาแบบนี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรอจังหวะสัญญาณกลับตัวแล้วค่อยหาจังหวะเข้าเทรดจะปลอดภัยกว่านะครับ ทีนี้ในมุมมองตรงนี้นะครับเรามองกันไว้ยังไงคืออย่างที่ได้บอกไว้คือแท่ง แท่งเดือนนะครับเรายังไม่ให้น้ำหนักกับแท่งเดือนปัจจุบันนะครับแม้แท่งเดือนขึ้นมาแบบนี้ มันไม่ได้สวยนะครับสำหรับสัญญาณเดือนแต่ว่าเราจะยังไม่อ่านแท่งสุดท้ายนะครับเวลาอ่านแท่งเทียนเนี่ยเรายังไม่อ่านแท่งสุดท้ายนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องรอให้จบเดือนครับนั่นหมายความว่ามันยังมีเวลาอีกสองสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นในสองสัปดาห์ที่เหลือเนี่ยอย่างที่เราได้บอกไว้ได้คุยไว้เนี่ยว่ามันก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่เป็นขาลงนะครับก็ให้ระวังการเทนะครับอันนี้คือสรุปภาพของบทวิเคราะห์สัปดาห์กันเอาไว้แต่ทีนี้แหละอย่างที่ ใครได้ติดตามมันอยู่ก็ตอนนี้เราก็มองหาแนวต้านนะครับว่า จุดไหนบริเวณไหนบ้างที่คาดว่าจะเกิดการกลับตัวเกิดขึ้น นะครับ ผมอยากให้มองพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆนะครับที่เราเคยติดตามกันในลักษณะแบบนี้ครับเห็นการเดินบริเวณนี้ไหมครับเล็กราคามีการเปลี่ยนแปลงครับอยู่ประมาณสองช่องนะครับนะสองช่องซึ่งตอนนี้ราคามีการพักตัวลักษณะคล้ายๆกันครับเดินลงมาสองช่องครับ แล้วมีการพักตัวขึ้นมาครับ อ่าทีนี้ในการพักตัวตรงนี้ครับ หลังจากที่เกิดสัญญาณกลับตัวนะครับลักษณะมาคล้ายกันเลยนะครับคือ ราคาเทลงมาครับเทลงมาหนักครับ แล้วก็ถูกซื้อขึ้นมาครับ ทีนี้ถ้าสัญญาณกลับตัวมานะครับถ้าสัญญาณกลับตัวมา มีโอกาสครับที่สัปดาห์สุดท้ายครับก่อนปิดแท่งเดือนจะถูกเทขายต่อครับ ซึ่งถ้าเกิดปิดเทขายต่ออย่างที่เราคาดหรือสัญญาณกลับตัวลงมาอย่างที่เราคาดนะครับแน่นอนครับสัญญาณเดือนจะเป็นสัญญาณที่ไปต่อเนื่องครับนั่นหมายถึงมีโอกาสครับที่จะไหลต่อแบบนี้ครับ ไหลเลยครับ อาจจะไหลซึมลงมาครับช่วงสุดท้ายเพราะวอลลุ่มจะไม่เยอะละ แล้ววอลลุ่มไม่เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยถูกซื้อกลับนะครับเพราะว่าในเทรนด์ที่เรามองมันคือ sideway down ครับ นะมันคือ sideway down นะเพราะนั้นการ sideway down ครับมันมันมีความผันผวนซ่อนอยู่ในการ sideway แต่นัยยะสำคัญกรอบสำคัญคือบริเวณนี้ครับราคาที่เคลื่อนตัวลงมาแบบนี้เพราะนั้นราคาจะทดสอบบนล่างครับ เพราะมีโอกาส ที่ราคาจะลงมาทดสอบกรอบล่างอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเราจะให้น้ำหนักไปทางเทรนด์ซะมากกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่ลงมาอ่ะไม่ลงมาได้ไหมได้ครับ แต่การไม่ลงมาแน่นอนต้องหลุดหนึ่งแปดสามห้านะครับอันนี้ภาพในสัปดาห์เราคุยกันอยู่นะครับนะอ่ะทีนี้อย่างที่เราบอกว่าตอนนี้เรากำลังหาตัวนี้ครับ หาสัญญาณกลับตัวครับ ซึ่งสัญญาณกลับตัวผมมองว่าก็อยู่ในโซนนี้แหละ ซึ่งต้านที่เรามองไว้นะครับ ที่มีโอกาสกลับตัวหรือมีโอกาสทดสอบได้คือ หนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ด ก็คือตามบริเวณนี้ นะครับ ราคาอาจจะมีการสะบัดขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ หรือยกตัวขึ้นมาอีกสักหนึ่งชุด นะครับ อีกหนึ่งคลื่นโดยประมาณนะครับ ต้องมองที่ภาพสี่ชั่วโมงจะเห็นคลื่นอยู่นะครับ นะเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคายกตัวขึ้นมาอีกหนึ่งชุดได้นะครับ ทดสอบ ถูกทุบลงมาเจอสัญญาณกลับตัวต่างๆ บริเวณนี้ติดหรืออะไรก็ตามนะครับ มีโอกาสค่อนข้างสูงครับที่ ในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้ผมยังมองว่าอาจจะเป็นช่วงกลับตัวหรือว่าเป็นช่วงที่ ช่วงตัดสินใจครับ ช่วงพักฐานแถวนี้ครับ คือ sideway ออกไปเลยครับ sideway ออกข้างไปเลยครับ ผมให้น้ำหนักทางนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าถามในสัปดาห์นี้นะครับ การเคลื่อนตัวในสัปดาห์นี้ผมมองว่า ราคามีการ sideway ครับ คาดว่าให้น้ำหนักไปทาง sideway ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวเปิดในตัว day นะครับ คาดว่ามีการ sideway ครับ ซึ่งแน่นอนล่ะใน week เราเห็นแท่งมาแบบนี้ครับ อย่างที่ผมบอกว่า เอ้ย week เนี้ย week อ่า week ที่เพิ่งจบมานะครับ มันส่งสัญญาณที่มันเป็นขึ้น แต่มันเป็นการขึ้นของในช่วงที่เป็นเทรนลง เพราะนั้นผมมองว่าเป็นการพักฐาน นะครับมองว่าเป็นการพักฐานนะโอกาสขึ้นมานะครับ เล็กน้อยครับ แล้วมีโอกาสที่จะติดส่งสัญญาณกลับตัวต่างๆได้ ในแท่ง day นะเพราะนั้นถ้าเรามองว่าในสัปดาห์นี้จะ sideway นะครับ น้ำหนักผมจะให้น้ำหนักไปทาง sideway ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นให้ราคายกขึ้นมาครับ ถ้าเกิดว่าสมมติถ้ามันย่อก่อนครับ อ่ะย่อก่อน ย่อแล้วอาจจะถูกซื้อเข้ามาครับ แล้วก็ซื้อต่อครับ แล้วอาจจะถูกทุบขายลงมาได้ครับ เช่นกัน อาจจะมาแบบนี้ก็ได้ครับ สำหรับห้าวันที่จะเดินไป นะเพราะนั้นผมยังให้น้ำหนัก sideway อยู่ในกรอบบริเวณนี้แหละนะครับ โดยที่คาดว่าเราจะยังมองหาจุดกลับตัวอยู่หากราคายังไม่เกิน หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ขึ้นไปนะครับ นะซึ่งถ้าเกิดติดอยู่แถวนี้อ่ะเราเราพยายามจะให้น้ำหนักแถวนี้ครับแล้วหาจังหวะการกลับตัวแล้วก็ หาจังหวะในการเล่น นะครับผมยังให้น้ำหนักว่าอ่ะยังมีโอกาสครับยังยังเหลือจริงๆอ่ะมันยังเหลือเวลาอีกสองอาทิตย์ด้วยซ้ำก็คืออาทิตย์นี้กับอาทิตย์นี้ถูกปะ ก่อนที่จะจบแท่งเดือนนะครับเพราะว่าแท่งเดือนปัจจุบันเนี่ยถ้ามันจบอ่ะถ้าเกิดเดือนนี้จบที่ราคานี้เนี่ยเดือนน่ากลัวมาก สำหรับ การเปลี่ยนเทรนด์ที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ น่ากลัว นะครับนะเพราะนั้น ในส่วนของแท่งเดือนเนี่ยแน่นอนล่ะมันยังเหลือเวลาอีกสองอาทิตย์ครับ นั่นหมายความว่าในอาทิตย์นี้ถ้า sideway สมมติอาทิตย์นี้ sideway ออกข้างไปเลยครับ แล้วสัปดาห์หน้าครับขายลงมาครับเอาสักหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็พอครับแบบนี้แท่งสัญญาณของเดือนจะไม่เป็นสัญญาณกลับตัวครับ แล้วจะยังมีโอกาสไหลต่อไปครับ นะซึ่งผมมองไว้ถ้าใครติดตามมันอยู่ก็สักพัน พันหกถ้วนถึงพันห้านะครับคิดว่าน่าจะไปได้นะครับในกรอบของเทรนด์ด้านล่างนะครับกรอบเป้าหมายด้านล่างนะครับ ดูราคาสักนิดนึงประมาณสัก อ่ะถ้ามองแถวๆเนี้ยครับ สักพันหกถ้วนนะครับพันหกถ้วนๆนะครับเป้าหมายคร่าวๆนะ นะครับเพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้ผมว่ายังไม่ต้องเร่งจังหวะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมันจะกลับลงมาจริงๆอ่ะสมมติกลับเลยครับวิ่งสวนเลยครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูจังหวะแล้วเดี๋ยวรอดูการยกตัวช่วงกลางสัปดาห์นะครับว่าสมมติถ้าเกิดอาทุบเลยนะครับเพราะว่าอ่ะเราก็มีคุยกันอยู่ถูกไหมว่า เอ้ยวันจันทร์อาทุบเลยไหมถ้าวันจันทร์ทุบมาเลย ส่งสัญญาณกลับตัวแบบแรงๆนะครับคือวิ่งลงมาเกินกว่าครึ่งหนึ่งที่มันขึ้นมาอ่ะ ทุบลงมาครับกลับลงมาอยู่ต่ำกว่าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ย มีโอกาสที่จะไหลต่อในสัปดาห์นี้เลยครับอีกห้าแท่งอีกห้าวันแล้วไหลลงไปยาวเลย นะครับ งั้นทีนี้แหละไอ้ตัวแท่งวันจันทร์เนี่ยแหละนัยยะสำคัญ นะครับ พอถ้าเกิดมันไม่มีแรงแบบทุบสวนไปเลยเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่ ขึ้นมาทดสอบหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดอยู่ คือต้านเดิมที่เราเล่น นะครับแต่การทุบเนี่ยมันต้องหลุดหลุดรับมาเลยนะครับหลุดรับมาเลยก็คือหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ต้องหลุดมาให้ได้ เพราะถ้าเกิดทุบมาไม่หลุดไม่สุดนะครับ แท่งวีคมันยังมีนัยยะอยู่นะเพราะนั้นต้องระวังสักนิดหนึ่ง นะครับ คือเอาปลอดภัยครับตอนนี้รอครับรอสัญญาณเข้ามาว่าราคาจะติดไหมแถวเนี้ยถ้าราคาติดแถวนี้ครับ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะแต่ถ้าเกิดราคาทุบเลยเดี๋ยวต้องต้องย่อย time frame ลงไปครับต้องไปหาจังหวะเล่นในสี่ชั่วโมงเป็นการหาจังหวะกระโดดขึ้นรถกลางทางแหละ นะครับแต่ว่า เอส แอล ที พี ก็จะถูกกลับไปก็จะเป็นรอบของรอบสั้นนะครับเป็นรอบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับนะแต่ทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนครับนะเพราะนั้นผมยังให้มุมมองว่าในเทรนด์ตัวนี้ครับยังมีโอกาสที่ติดแถวนี้ครับแล้วก็ถูกทุบได้แต่จะมาทรงไหนเดี๋ยวต้องติดตามราคานะครับใครที่ สนใจเข้ามาพูดคุยในกลุ่มนะครับผมก็จะอัปเดตให้ในกลุ่มกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คือเราเราตอบไม่ได้หรอกครับว่าราคามันจะทุบเลยหรือจะ sideway ก่อนมันตอบไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าในสองกรณีนี้เข้ามาเนี่ยเราจะเตรียมแผนรับมือยังไงนะครับก็จะได้ปรับกลยุทธ์กันได้นะครับเพราะว่า อย่างสี่ชั่วโมง สมมุติถ้าเกิดสี่ชั่วโมงทุบเลยนะครับ สมมติสี่ชั่วโมงทุบเลยหลุดหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยแน่นอนเราก็ต้องหาเทรนด์ครับว่าราคาเล่นกับเทรนด์ไหนแล้วหาจังหวะพักตัวจุดตัดขาดทุนนะครับ เป้าหมาย ที พี รอบที่มันวิ่งเป็นรอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งจะต้องไปอัปเดตตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รีบครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมทาง YouTube แล้วกันนะครับ ในคลิปของวันต่อไปนะครับ ก็จะเอามาอัปเดตกันให้นะครับ แต่ถ้าเกิดกลัวตกรถรีบหาจังหวะเข้ากันหาอัปเดตบทวิเคราะห์อะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกันในกลุ่มนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับ วันนี้นะครับที่จะ กำลังมองหาพฤติกรรมของมันอยู่นะครับ คือ ให้เราไปไปไปถึงขนาดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นนะเดี๋ยวมันจะลงมันตอบไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าเกิดในสองกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับ อาจจะยกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือปรับตัวลดลงมาเลยเนี่ย เราจะเตรียมแผนรับมือยังไงดีกว่านะครับ อันนี้คือคือเรื่องของการเตรียมแผนรับมือดีกว่าครับ มันมันให้ไปกำหนดกราฟมันทำไม่ได้ถูกไหมครับนะอ่ะทีนี้ ในภาพรวมอ่ะในภาพรวมตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าการเคลื่อนตัวตรงเนี้ยอย่างทำไมผมถึงยังมองเป้าอยู่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์โดยประมาณนะครับต้นๆแถวเนี้ยเพราะว่า อย่างที่ผมบอกใครได้ติดตามมานะครับ เราเล่นกับเทรนด์ตัวนี้นะครับ ราคามีการ sideway มาอยู่ครับ นะแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมองว่าการ sideway เนี่ยคิดว่าจะทำ low ลงไปเรื่อยๆ จากพฤติกรรมเดิมนะครับ เพราะนั้นการทำ low จากพฤติกรรมเดิมแน่นอนเป้าอยู่แถวๆ หนึ่งพันหกร้อย ครับจากกรอบราคา นะแล้วก็ในตอนนี้เองราคาเคลื่อนตัวตามเทรนด์นี้ครับ นะเคลื่อนตัวตามเทรนด์นี้ ซึ่งถ้าเกิดยังไม่หลุดเทรนด์นี้ออกมานะครับ ผมก็มองว่ามันจะเคลื่อนตัวลงไปเนี่ยแหละครับ ตามแนวกรอบของเทรนด์ นะครับ แล้วพฤติกรรมการกระชากซื้อขึ้นมาเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกตินะ ผมบอกให้ นะ เพราะว่า ในช่วง sideway ในช่วงที่ราคา ไม่มีแนวโน้มทิศทางที่ชัดเจน หรือว่าเป็นช่วง sideway down ครับ มักเกิดความผันผวนแบบนี้ขึ้นบ่อยๆ ครับ ไม่มันจะไม่เหมือนกับช่วงที่มันมีเทรนด์นะครับ ช่วงที่มันมีเทรนด์เนี่ย น้ำหนักส่วนใหญ่ของราคาจะวิ่งไปในทิศทางของขาขึ้น แต่ตอนนี้ มันเป็น sideway down ครับ นะ มันเป็น sideway down ครับ เพราะฉะนั้นการ sideway down มันสะบัดขึ้นสะบัดลงได้ไม่ยากครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องควรที่จะมองกรอบที่มันใหญ่ขึ้น เล่นราคาที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เรารอแค่จังหวะสัญญาณกลับตัวในโซนแถวนี้แหละนะครับ คิดว่าจะพากลับลงไปที่ หนึ่งพันหกร้อย ครับสำหรับแผนตอนนี้สำหรับในทองคำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ยู เอส กันบ้างครับ ยู เอส ใครติดตามช่องกันมาอยู่ผมเตือนให้ระวังนิดนึงนะครับนะ ก็อย่างที่ได้แจ้งไปครับว่าในส่วนของ ยู เอส เนี่ย ยู เอส Index นะครับ ยู เอส Index นะ ผมมองว่ามันมีการ break trend เกิดขึ้นนะครับ ที่ต้องระวังนะมันมีการ break trend เกิดขึ้นเนี่ย และ มันมีโอกาสครับที่จะวิ่งทะลุขึ้นไปในโซนด้านบนนะครับ คือหลุด เก้าสิบสามจุดห้า นะครับ ถ้าเกิดราคาหลุด เก้าสิบสามจุดห้า ขึ้นมานะครับ นั่นหมายถึงจะมีมีผลต่อทองคำก็อาจจะเป็นรอบลงในรอบใหญ่นะครับ แล้วก็ ยู เอส กลับมาเป็นรอบลงรอบขึ้นในรอบใหญ่เช่นกันนะครับทำไมถึงพูดถึง ยู เอส นะครับ โดยปกตินะครับ ใครที่ เทรดมาสักระยะหนึ่งหรือติดตามเรื่องของ Fundamental ด้วยนะครับ พื้นฐานทางเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าเกิด ยู เอส แข็งค่าครับ ทองจะปรับตัวลงนะครับ เป็นเรื่องของ Fund Flow นะครับนะก็คือ ยู เอส น่าสนใจครับ คนจะเอาเงินมาจากไหนครับ ก็ต้องขายทองออกมาแล้วไปเข้า ยู เอส ถูกไหมแต่ถ้าเกิด ยู เอส ไม่น่าสนใจครับ คนก็จะขาย ยู เอส ครับ แล้วกลับมาเข้าทองครับ ทองก็จะขึ้นอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับนะมันมี detail อะไรเยอะกว่านี้นะครับ มันมันมันเป็น safe haven ที่มันมันมีหลายตัวครับ มันไม่ใช่มีแค่นี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ fund flow ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคา ยู เอส หลุด เก้าสิบสามจุดห้า ขึ้นมา มีโอกาสที่จะทำให้ทองคำปรับตัวลงมาในระยะยาวกันได้นะครับมาดูกันในส่วนของทองคำแท่งกันบ้างครับ ทองคำแท่งอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไว้นะครับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับที่เราติดตามกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าราคาหลุดลงมาครับ ให้ขายออกไปก่อนครับ แต่ว่าตอนนี้อานิสงส์ของเงินบาทครับที่ช่วยพยุงเอาไว้นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องรีบตื่นไม่ต้องรีบเข้ามานะครับ ใจเย็นๆก่อนครับ รอให้สัญญาณในส่วนของ gold spot กลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วค่อยกลับมาไล่ซื้อครับนะแล้วจะวิ่งกันได้เป็นปีๆเพราะถ้าเกิดในมุมของการขึ้น ผมก็มองกันเอาไว้เหมือนกันที่ สองพันสองร้อย นะครับ ถ้ามันกลับมาขึ้นได้ แต่การที่จะยืนยันกลับมาขึ้นได้ แน่นอนต้องผ่านเดือนนี้ไปก่อนเป็นอย่างน้อยนะครับ หรืออาจจะต้องผ่านเดือนหน้าด้วยซ้ำนะครับนะเพราะว่า ในเดือนนี้จบเป็นสัญญาณกลับตัวปุ๊บเนี่ยแน่นอนเดือนหน้าก็ต้องรอเบรกหนึ่งแปดสามห้าถูกไหมครับ พอรอเบรกหนึ่งแปดสามห้า กว่าจะเบรกกว่าจะตั้งฐานกว่าจะอะไรใช้เวลาเป็นเดือนๆครับ ไม่ต้องรีบกระโดดเข้ามานะครับ เพราะว่ามันอาจจะวิ่งตามเทรนด์การลงกลับลงมาก็ได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ช่วงที่ตลาด sideway นะครับ มันเป็น sideway down นะครับนะ เพราะฉะนั้นระวังตรงนี้ให้ดี การ sideway down มันมักจะวิ่งแบบนี้แหละครับ ขึ้นแรงขึ้นสุดลงสุดไปศึกษาการพฤติกรรมของการเดินของซัน sideway ดูละกันนะครับ มันมักจะเป็นแบบนี้ เพราะนั้น ผมไม่ได้มองว่าเป็นสัญญาณที่จะกลับขึ้นมาขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่ามันถูกทุบขึ้นทุบลงเนี่ยได้ตลอดเวลานะครับ นะเพราะนั้นระวังจุดนี้ให้ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอจังหวะก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่ายังดีที่ตอนนี้มันมีอานิสงส์ของเงินบาทเข้ามาครับ มาช่วยรับราคาตรงนี้เอาไว้ นะครับ แต่ว่ายังไงทั้งเงินบาทมันไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักในการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ก็มีผลละอยู่สักประมาณสิบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงเยอะก็มีผลอยู่ประมาณนี้แหละครับนะแต่ว่าถ้าเกิดทองลงยังไงถ้าเกิดทองทุบอีกครั้งหนึ่งมันก็จะยังทุบลงมาทำโลแบบนี้แหละครับมันก็จะรับไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้รอจังหวะก่อนสักนิดหนึ่งนะครับก็ติดตามช่องเราไปครับแล้วเดี๋ยวจังหวะกลับตัวตรงไหนจะได้อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ที่เรามาไล่บายอย่างเดียวนะครับนะนะนั่นจะเป็นจังหวะนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเงินบาทกันบ้างครับเงินบาทก็จะเป็นปัจจัยในส่วนของทองคำแท่งนะครับซึ่งเงินบาทมันปรับตัวอ่อนมาเหลือเกินครับสามสิบสามบาทอีกแล้วนะครับ สามสิบสามบาทจุดสามอีกแล้วนะครับหลังจากลงไปสามสิบสามบาทถ้วนโดยประมาณนะครับซึ่ง ความรุนแรงของ ทั้งในส่วนของโควิดก็ปรับตัวขึ้นต้องมองอย่างนี้ก่อนแล้วม็อบก็รุนแรงขึ้นถ้าใครตามช่องมาอยู่เราคุยเรื่องนี้ตลอดนะครับเพราะนั้นตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นปัจจัยสองตัวนี้เป็นหลักเลยปัจจัยทางเศรษฐกิจคือ คือในส่วนของเศรษฐกิจมันมันได้ผลกระทบจากสองสิ่งนี้ต้องมองอย่างนี้ นะครับมันเป็น ปัจจัยทาง จะว่ามันเป็นทางอ้อมอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะว่าโควิด ม็อบไปกระทบเศรษฐกิจเศรษฐกิจมีผลต่อการคิดค่าเงินอะอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับซึ่ง โควิดยังปรับตัวสูงขึ้นครับ ม็อบรุนแรงมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับสามสิบห้าบาท นะระวังนิดนึง นะครับซึ่งถ้ามันไปจริงนะครับสมมติไปสามสี่ สามสี่ สามห้าอย่างที่คิดนะครับก็สามสี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่ได้ไกลอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับสามสิบห้าก็อยู่ตรงเนี้ย นะครับไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่ซึ่งไปได้ไปได้ครับแต่มันก็จะมีผลกับในส่วนของทองคำที่มันจะไปช่วยพยุงมันเอาไว้อยู่ แต่ถ้ายังไงถ้าทองคำยังปรับตัวลงแบบนี้ ผมก็จะมองว่าในส่วนของทองคำแท่งครับมันจะไซด์เวย์ดาวลงมา แต่ไม่ได้ลงหนักเหมือนทองที่เป็นตัวสปอต แต่อาจจะเป็น sideway down ราคาจะพยายามขึ้นมาราคาถูกทุบลงมาครับแล้วก็จะพยายามขึ้นมาด้วยเงินบาทที่ช่วยพยุงไว้ นะครับแล้วพอทองคำทุบอีกครั้งหนึ่งมันก็ถูกกระชากลงมาครับแต่ว่ากระชากลงมาก็จะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเงินบาทก็พยุงเอาไว้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในวันนี้นะครับใครที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันใครสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยอัปเดตบทวิเคราะห์ต่างๆในกลุ่มก็เรียนเชิญนะครับก็สำหรับลิงก์เข้ากลุ่มจะอยู่ด้านล่างวิดีโอนะก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับที่รายละเอียดวิดีโอคลิกเข้ามากันได้เลยครับก็จะมาพูดคุยอัปเดตกันได้ตลอดนะครับนะเพราะว่า ในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปตัวนี้ก็จะทำกันออกมาวันละครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดในระหว่างวันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากๆจังหวะไหนที่เอ้ยกราฟเปลี่ยนก็จะได้อัปเดตกันในนั้นนะครับแล้วก็หากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับนะก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือไปอัปเดตเพิ่มเติมกันในกลุ่มครับขอบคุณครับ